กลับกันมาอยู่เช่นเคยกับการรีวิวตัวละครนะครับว่าต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนแรก เราว่าเราจะรีวิวตัวเฮสเกะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ว่าผมดูเวลาแล้วมันเออมันยังพอพอทันอยู่นะ ยังพออัดคลิปแล้วก็ ตัดต่อน่าจะทันนะครับ ก็เลยอ่ะเอาซะหน่อยแล้วกันเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวเนาะ ตัวละครที่เอามารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นตัวน้องลู่ Shaoten เออเอาไว้ว่าผมเรียกน้องลู่แล้วกันเนาะเพราะผมรู้สึกว่าผม อ่านชื่อน้องยากๆนะเออหรือถ้าใครอ่านง่ายก็ บอกด้วยแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าอ่านยากนะ ผมก็เลยอ่ะเรียกน้องลู่ก็แล้วกันนะครับอ่ะ เนี่ย stat ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเป็น A บวกอ่ะที่ double S แล้วก็ A บวกนะครับ เป็นตัวละครจาก สกาโมโตเดย์เนาะเป็นกว่าตีพื้นนะครับ กายภาพธาตุดอกไม้เนาะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ passive กับท่าการโจมตีเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันใน map ครับไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวน้องลู่เนี่ย วางได้ทั้งหมดนะครับสี่ตัวเนาะใช้เงินในการวางเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ มาเริ่มกันที่ passive กันเลยเนาะ passive แรกเนี่ยก็คือ ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ย เขาจะน้องลู่เนี่ยจะได้รับ buff drink เนี่ยหนึ่ง stack นะครับ เก็บได้สูงสุดก็คือสิบ stack เนาะ แล้วก็ เมื่อมีสามถึงสิบ stack เนี่ยเราสามารถกดใช้ passive skill ของตัวน้องได้เลยนะครับ แต่ว่า แต่การที่เราเก็บครบสิบ stack เนี่ยผมว่ามันดีกว่านะครับ เพราะว่า เข้าใช้ skill กดของตัวน้องเขาได้เนี่ยหรือ Dizzy Mode เนี่ยนะครับ หนึ่ง stack เท่ากับ สองจุดห้า วินาทีนะครับ เพราะงั้นถ้าหากว่าเราเก็บครบสิบ stack เนี่ยตัวน้องจะอยู่ในสถานะ Dizzy Mode เนี่ยได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ หลายคนอาจจะสังเกตว่ามันไม่มีเกจตรงนี้บอกใช่ไหมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่าน้องเขาเก็บ stack ได้กี่ stack แล้วใช่ไหมลองมาดูตรงนี้ครับ ตรง skill กดเลยนะครับ มันจะเขียนว่า Dizzy Mode Stack ตรงนี้เห็นไหมครับเป็นเลขศูนย์เนี่ย เราสามารถดู stack ได้จากตรงนี้ เนาะ แล้วก็เก็บได้สูงสุดเนี่ยสิบ stack อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ การใช้ stack เนี่ย ถ้าหากว่าเราใช้ stack ครบสิบ stack เนี่ย อ่าครบในที่นี้หมายถึงถ้าหากว่าเราเก็บ stack ครบสิบ stack แล้ว แล้วมากดใช้ skill Dizzy Mode เนี่ยนะครับ จะทำให้ น้องเนี่ยสามารถอยู่ใน อยู่ในโหมดของการมึนเมาและกันเออ Dizzy Mode เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เท่ากับว่า ไอ้ สองจุดห้า เนี่ย คูณสิบแล้วก็ครึ่งหนึ่ง เหมือนเพิ่มเพิ่มระยะเวลาไปอีกครึ่งหนึ่งครับ เออส่วนมันอยู่ได้กี่วิอันนี้ผมไม่คำนวณให้นะ เออเพราะผมไม่เก่งเลขนะครับผมขี้เกียจด้วย เป็นคนตกเลขนะครับติดศูนย์ทุกปีกับการเรียนคณิตศาสตร์ ต่อไป เป็นเอ่อ passive ที่สอง passive ที่สองเนี่ยมันจะเป็น skill กดนั่นเองนะครับก็คือหลังจากที่เราเข้าสู่สถานะ Dizzy Mode เนี่ย ตัวน้องลู่เนี่ยจะได้รับ buff damage เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ลด เอ่อ attack speed ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่น้องจะตีไม่โดนนะครับหรือก็คือตีวืดนั่นแหละ เนาะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเราคงไม่ดวงซวยตีวืดทุกครั้งหรอกมั้งนะ คิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็หลังจากที่อ่า Dizzy Mode จบลงเนี่ยหรือก็คือ หมดระยะเวลา cooldown ไปแล้วเนี่ย ไอ้ stack ตัวนี้มันถูก reset จะเป็นศูนย์แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรากดใช้ไปเนาะ แต่ว่าเอฟเฟกต์ที่ตามมาเนี่ยก็คือตัวน้องลู่เนี่ยจะถูกลด damage ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถูกลดระยะการโจมตีลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับอันนี้ก็จะเป็น passive ของตัวน้องลู่เนาะ ต่อไปเป็นท่าการโจมตีกันแล้วกันนะครับ ท่าการโจมตี วางเริ่มต้นเนี่ยตีเป็นวงกลมนะครับอ่ะตีกี่ฮิตอ่ะน้องลู่ อ่ะ ปรับเป็นลาสดีกว่าดูง่ายกว่าเยอะ ตีไป ปึ๊บอ่ะตีอยู่หนึ่งฮิตนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นอัปเกรดที่สามเนาะคราวนี้ ตีเป็นแถวตรงนะครับ เออ ไปตีไปลูก ทำ damage อยู่หนึ่งฮิตอีกเช่นเคยนะครับ ต่อไป อัปเกรดที่หกนะครับเป็น spin kick คราวนี้เปลี่ยนเป็นวงกลมเนาะ กี่ฮิตจ๊ะ น้องลู่จ๋า อ่ะประมาณสามฮิตนะครับอ่า ต่อไป อัปเกรดที่แปด ถ้าการโจมตีเป็นแบบไหนเอ่ยอ่ะ ตีเนี่ยยังตีเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะครับลืมพูดนะ แต่ว่า cooldown นี่คือแบบ นานมากนะครับตีสามฮิตนะครับเท่าที่ผมดูเมื่อกี้นี้เนาะแต่ว่าเป็นตัวละครที่ตีตีช้ามากนะครับนี่ขนาดเอ่อ stat double S เนาะยังตี เก้าจุดเก้า นะ เรา คนดูคิดว่าถ้าหากว่าเป็น stat อื่นที่ไม่ใช่ double S อ่ะ ผมว่าทะลุสิบไปเลยนะ สิบถึงสิบเอ็ดวิเนี่ยถือว่าตีช้ามากนะครับเพราะงั้น ดูไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะ เออถ้าพูดถึงนะครับแต่ว่าใครจะเล่นก็ได้นะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น อ่า passive แล้วก็ท่าการโจมตีทั้งหมดของน้อง ลู่ เซาถังเออ ชื่อชื่ออ่านยากๆนะ โอเค ก็ไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ